สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับพวกเราครัวเตาฟืนอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำแกงอ่อมเนื้อกันนะคะ ตั้งกระทะให้ให้ร้อนก่อนนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ เป็นเนื้อวัวนะคะ แล้วก็มีตับแล้วก็มีผ้าขี้ริ้วนิดหน่อยค่ะ
นี่ผัก
ผักก็จะมีผักชีลาวต้นหอม
ในอีตู่
แล้วก็ ผักอีตูผักแมงลัก ใบแมงลักนะคะ
ใส่น้ำมันนิดนึง ผัด เครื่องแกง นี่ก็จะมี ตะไคร้หอม แล้วก็ กระเทียม ผัดให้หอมก่อน ค่อยเอาเนื้อ ลงไป
แล้วแต่คนชอบนะคะ บางคนเขาก็ไม่ได้เอามาผัดนะคะทุกคน บางคนเขาก็ทำเป็นแกงคั่วเลย ใส่น้ำเลย แต่อันนี้เป็นสูตรของเราเอง <laughs> สูตรอีกแล้ว เป็นสูตรของครัวเตาฟืนอีกแล้วนะคะทุกคน ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อ ที่เข้ามารับชมช่องครัวเตาฟืน ขอขอบคุณหลายๆ
เอาเนื้อลงเครื่องในลงไปเลยจ้า
สำหรับคนที่ไม่กินเนื้อนะคะ ก็สามารถเปลี่ยนไปเป็นหมู หรือว่าไก่หรือว่าปลาก็ได้นะคะ เป็นแกงคั่วแบบว่าใส่ผัก เอาเจาะแอะแจะอะค่ะ เสียดายบ่มีผักเน่าใส่เนาะ
อืม
บ่แม่น
ขอบใจ
เนอะ บ่แม่นสูตรใส่ผักเน่าแม่นบ่
อืม อันนั้นมันเป็นแกงแบบ เขาเอิ้นอย่างเนี้ยแกง
แกงคั่ว
อืม
คั่วใส่ผักเอาเจาะแอะแจะ
อืม
อันนี้เป็นแกงอ่อมเนาะ
ใช่
เป็นแกงอ่อมเด้อพี่น้องเด้อ
หอมหอม เดี๋ยวเติมน้ำก่อน
เติมน้ำลงไปนิดหน่อยนะคะ
เพราะว่าไฟแรงเดี๋ยวกระทะไหม้หม้อไหม้
ไฟลุกบึมบึมบึม คั่วเนื้อกับพริกแกงไปเรื่อยๆก่อนนะคะทุกคน
ไม่ชูรสค่อยไปไหนวะ เนื้อของเราเริ่มจะสุกเราจะใส่ เพี้ยลงไปนะคะ นี่ค่ะ
เดี๋ยว ใส่ขี้เพี้ยลงไปนะคะ
แล้วเราก็จะมาปรุงกัน
บรรยากาศมันจะ ชื้นแฉะหน่อยนะคะ พื้นก็จะเปียกเพราะว่า
ฝนตก
ยังทำครัวไม่เสร็จนะคะทุกคน พอดีเราย้ายครัวใหม่ยังทำไม่เสร็จ
ใส่ผงนัวลงไปจ้ะ
ใส่เพี้ยแล้วก็ใส่ผงนัว
น้ำตาล
ปรุงรสแล้วแต่ชอบเลยนะคะทุกคน
แล้วก็น้ำปลา แล้วก็ปลาร้า ใบมะกรูด ขอชิมก่อนนะ อร่อย
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว เหลือแค่เติมผัก เราก็จะเอาลงไปเลย เอาต้นหอม
ใส่ต้นหอมแล้วก็ผักชีลาวแล้วก็ใบแมงลักลงไปนะคะทุกคน
เราจะแกงแบบน้ำไม่เยอะ เดี๋ยวรอให้ผักไอ้นี่ก่อน เดี๋ยวน้ำผักก็ออก เดี๋ยวปิดฝาไว้ก่อน
ปิดฝาไว้ก่อน
ว้าว นี่นะคะ
สุกแล้วค่ะ ทำง่ายๆ สไตล์ครัวเตาฟืน แกงอ่อมเนื้อวัว ใส่เครื่องในด้วยนะคะ ใส่เพี้ยแล้วก็ใส่ตับ เอ้ย ใส่ผ้าขี้ริ้วแล้วก็ใส่ตับลงไป
เสร็จเรียบร้อยค่ะ
สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนนะคะทุกคน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ